สวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนชาวสามช่าและพี่เพื่อนชาวยูทูบนะครับ เราจะพามาชมนะฮะรถคันที่ ประหยัดน้ำมันที่สุดนะใน ตระกูลนะที่ว่าตระกูลลูกผมขับกันอยู่นะ คือมีรถอยู่คันหนึ่งที่ ขับรถแล้ว แกเป็นคนขับที่ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเลยนะเดี๋ยวเราพาไปชมว่าจะเป็นใครนะ คือว่าเราใช้60แกใช้50เราใช้50แกใช้40นะ น้ำมันนะน้ำมัน คิดเป็นลิตรนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะว่าเป็นใครนะ ตอนนี้ก็ดันๆไปก่อนแต่ผมเห็นแวบๆแล้วอยู่ข้างหน้า นะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะนอกจากคนนี้นะแกเป็นคนที่ขับรถแบบ ประหยัดน้ำมันมากนะใครตามแกนี่น้ำมันนี่เกินแกตลอดนะ เดี๋ยวเราไปชมนะว่าเป็นใคร ขอสามช่าสักหน่อย สติกเกอร์แกก็มีติดนะตั้งแต่รุ่นเด็กบ้านแพ้วโอ้ยเหยียบควันดำด้วย เห็นไหมเพื่อน ไม่ยอมไม่แซงด้วยเลย เอา
ลุงแดงอ่ะ
ใครลูก
เหมือนลุงแดงเลย
ฮะ รถใคร
เหมือนลุงแดงเลย
โอ้เหยียบจัดเลยอะ แสดงว่าเขาเห็นผมแล้วนะ ผมดูแล้วเขาน่าจะเห็นผมแล้ว เพราะแกจะเป็นคนที่โดน ใน กลุ่มพี่น้องเราว่ามากที่สุดแล้วว่าแกเป็นคนขับรถที่แบบว่า ช้าประหยัด แต่ดูตอนนี้แกเหยียบแหมรถเปล่านะน่าจะเป็นรถเปล่านะรุ่นนะใช่ป่ะ ถ้ารถหนักแกไม่น่าจะเหยียบขนาดนี้นะ ไม่ยอมให้แซงด้วย ยอมไหม ยอมไหมนายยอมไหมลูก ยอมแล้วแกไม่กล้าเหยียบเกิน70หรอก เต็มที่ก็65 68ติดกระบะ ขอฟังสามช่าหน่อยแกจะกล้ากดเปล่ามีกระบะอยู่ข้างหน้า มาออกมา ให้แซงก่อน ออกมา ไปไหนนะลุงแดง ไปบรรจุไหนวะเนี่ย นะวันนี้เราก็ไปแหลมนะแหลมฉบังนะ พอดีก็ไปเจอลุงแดงนะเป็นพี่ใหญ่ของตระกูลนะ แต่รถเปล่าเนี่ยถ้ารถหนักไม่เหยียบขนาดนี้ นี่ก็ไปแหลมนะสติ๊กเกอร์เราก็ไม่แจกนะ เดี๋ยวพี่น้องเตรียมตัวนะน้องๆหนูๆนะที่ติดตามและรับชม คลิปของ กอล์ฟซิ่งวิ่งขวาเขียวหวานนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้เล่นและจะมี แจกสติกเกอร์ number แล้วก็โลโก้ด้วยนะ เดี๋ยวเราติดตามชมก่อนนะ ไม่นานไม่นาน แม่จะของกดสามช่านี่กดหนีจังเลย จัดได้จัดนะเอายังลูก
เลย
<laughs> เต้นอยู่ในรถ <laughs> แล้วไม่ยอมให้แตกเลยนะ <laughs> แกล้งไงแกล้งไง โอ้เหยียบขนาดนี้น้ำมันไม่กินเลยลุง ติด ติดแล้ว โอ้โหไม่ยอมเลย แหม นะก็ น้องๆหนูๆนะท่านไหนที่อยากได้พี่หรือพี่น้องท่านใด ที่อยากได้สติกเกอร์นะ ก็ ไม่ต้องห่วงนะ กติกาง่ายๆนะได้กันง่ายๆนะอาทิตย์ละ1 ครั้งนะครับผม นะสติกเกอร์ นะโลโก้พร้อมโลโก้นะ จัดส่งให้ฟรีนะครับผม1 อาทิตย์ ประกาศ1 ครั้งนะ แต่กติกากันจะแจ้งไปทีหลังนะตอนนี้ก็ เลิกดันดีกว่าแกแกล้งนะ <laughs> ผมดูแล้วแกไม่ให้แซงนะ ถ้าแก เป็นรถรถหนักแกไอ้นี่ไปนานแล้วอันนี้รถเปล่าฮะแกแกล้งนะ ไม่ยอมให้แซง นะเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแกเต้นอยู่หน้ารถตอนเรากด เฮ้ยรถคันนี้มีแต่ลมเว้ยเบิ้ล ฟังเสียงอะไรดิ แอล แอล โอเคครับผมอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ดูคันหลัง อุ้ยยังรอ306อุ้ยมาแล้วเปิ้ลมาไหนมานี่เอากล้องไว้พ่อนี่มา โอ้ย ยังรอครับคันนี้ ดู ก็รออ่ะ โอ้ยยังรอเปิ้ล โอ้โหมือก็เจ็บ เอาเจอเสียก๊อตอีกอ๋อเสียก๊อตอยู่ข้างหน้า คลิปนี้นานหน่อยนะ เจอหลายคัน นะโอ้แต่คันนี้หล่อมากเลยนะ306คันนี้
พ่อเปิดกระจก
ฮะ
เปิดกระจกนิดหน่อย
เปิ้ลบอกเปิดกระจกหน่อย ต้องไปงานเดียวกันแน่เลยเนาะเปิ้ลเนาะ
ลุงแดงน่าจะไปด้วย
ต้องเจอปู่อย่างเงี้ย ต้องเจอปู่เลยเสียก๊อตเนี่ยเสียก๊อต สี่ปากสี่ปากเอาไม่ใช่เสียก๊อต ปู่ลากหางเสียก๊อต เนี่ยคัน ใครที่อยากเห็นล็อกกี้ผมคันหัวสีฟ้านะนี่คันนี้นะ เดี๋ยวไปชมกัน เนี่ยหัวสีฟ้านะ ล็อกกี้ มี FC ท่านหนึ่งนะบอกอยากเห็นล็อกกี้วิ่งจังเลย นี่ฮะคันนี้นะครับ บ้านถ่ายดูนี่ถ่ายดีๆด้วย เนี่ยล็อกกี้คันนี้นะ จะเป็นพ่อผมขับนะ เป็นไงบ้าง นะเป็นพ่อผมขับนะครับผม แสดงว่าไปงานเดียวกับเสนะ อย่าลืมนะครับน้องๆหนูๆนะที่ ติดตามและรับชมนะเดี๋ยวเตรียมฟังกติกานะสติกเกอร์แจกทุกอาทิตย์นะ เป็นสติกเกอร์ อัดเป็นสติกเกอร์สามช่าแต่ไม่มี number นะ แถมโลโก้ด้วยนะผมนะจัดส่งฟรีนะกติกาง่ายๆร่วมรับชมและรับฟังกันได้ติดตามกันได้นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ รถก็ออก เยอะๆนะเยอะมากวันนี้มันก็เยอะของมันประจำแหละทุกวันแหละนะ โอ้ดูคันโน้นฝั่งโน้นโหยังหล่อ นะฮะรถหล่อๆเยอะนะเส้นเนี้ยแต่ผมมาคนเดียวบางทีก็ไม่ได้ถ่ายนะมันถ่ายไม่ได้นะ นั่นแหละอีกคันหนึ่งนะ โอเคครับผมนะขอบคุณที่รับ ติดตามและรับชมนะผมนะก็เดี๋ยว จะมีคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆเพราะตอนนี้กลับมาขับรถแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดเจอก็ทักได้ครับสติกเกอร์พอมีแบ่งปันนะก็พกมาก็หลายสิบแผ่น หลายสิบแผ่นอยู่นะ พอได้แจก โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ